ออร่า ไม่ใช่เรื่องของผิวพรรณที่ดูใส เรียบเนียน อิ่มน้ำ แต่ออร่า คือตัวตนที่พร้อมข้ามผ่านทุกคำตัดสิน คือความไม่ยอมแพ้ เพื่อเอาชนะทุกถ้อยคำ คือประกายที่มองเห็นได้จากข้างใน ไม่ต่างอะไรกับไข่มุก ที่รับเอาเศษหิน มาเคลือบ และขัดเกลา จนเปล่งประกาย สวยงามและมีคุณค่า เป็นออร่าที่สะท้อนให้เห็นชัดถึงตัวตน เป็นประกายจากความอดทน ทุ่มเท จนเอาชนะทุกอุปสรรค ทุกถ้อยคำ ให้ความมุ่งมั่นได้เปล่งประกาย ให้ความมั่นใจ เผยออร่าที่ดีที่สุดในตัวคุณ ซิตราเชื่อว่าทุกคนถ้ามั่นใจและมุ่งมั่น ก็เปล่งประกายออร่า ดุจไข่มุกได้เสมอ สวย เด่น เปล่งประกาย ซิตรา